สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับน้าหนุ่ยคุ้ยขยะครับ ในวันนี้ก็แนะนำต้นไม้กันนะครับผมเนี่ยครับพืชสมุนไพร พืชสวนไม้ประดับไม้มงคลนะครับผม เนี่ยครับกวักมรกตนะครับผมเนี่ยครับ ไม้ฟอกอากาศนะครับเนี่ยครับต้นเล็กๆ นะครับ ในต้นแรกที่จะแนะนำก็คือเป็นกวักมรกตนะครับผมเนี่ยไม้ฟอกอากาศ นะครับเป็นไม้ปักชำนะครับผมเนี่ยกระถาง2 นิ้วครึ่งครับผม นี่ต้นกวักมรกตนะครับ นี่ครับไม้ฟอกอากาศวางบนโต๊ะทำงานครับ ส่วนต้นนี้เป็นต้นโป๊ยเซียนแคะนะครับผมดอกแดงๆรูปหัวใจนะครับเนี่ยครับโป๊ยเซียนแคะ นี่ก็ปล่อยยาวหน่อยนึงครับกระถาง2 นิ้ว เนี่ยครับต้นเล็กๆเนี่ยเฟื่องฟ้านะครับดูเลยครับไม่มีใบเลยนะครับผมกิ่งแห้งๆมีดอกด้วยครับ เนี่ยครับดอกกระดาษ น่าสงสารเขานะครับผมกำลังโตแล้วครับผมเหลือแต่ก้านนี่ครับมีดอกมีใบเริ่มออกแล้วนะครับผม เนี่ยนะครับ ต้นเฟื่องฟ้าครับ ดอกสีบานเย็นนะครับ อย่างที่เห็นเมื่อกี้ครับผมเป็นดอกสี บานเย็น ส่วนนี้เป็นต้นหูเสือนะครับผมเนี่ยครับ เป็นพืชสมุนไพรนะครับผมใบนี่กินกับลาบกับก้อยนะครับผมเนี่ยกินสดครับเด็ดสดเลยนะครับผมใบหูเสือนะครับ เนี่ยครับเด็ดกินสดๆเลยครับผม เนี่ยครับเป็นใบฉ่ำน้ำนะครับผมเนี่ย ส่วนต้นนี้เป็นผักชีลาวนะครับผมเนี่ยแกงอ่อมเลยครับใส่เลยครับหอมครับผักชีลาว ขยายลงดินนี่ใหญ่เลยนะครับเป็นพุ่มเหมือนไม้สนเลยนะครับตัวนี้ครับเป็นไม้ประดับได้ครับเนี่ยครับ ผักชีลาว อันนี้เป็นต้นโสมไทยนะครับผมนะครับ นี่เป็นต้นโสมไทยนะครับผม เนี่ยครับเอาไว้ผัดกินนะครับผมปลูกเด็ดยอดไว้เนี่ยเวลาชำมันก็ใหญ่เลยนะครับผมเนี่ยลงดินต้นโสมไทยครับผมดอกสีบานเย็นนะครับผมเล็กๆเนี่ย นี่ครับอีกต้นหนึ่งเป็นอังกาบหนูนะครับผมเนี่ยครับ นำไปทำชาได้นะครับผมเด็ดยอดเด็ดใบอ่อนๆไปต้ม เป็นน้ำชาครับผม อังกาบหนู นี่พืชสมุนไพรนี่ตัวเด็ดเลยนะครับผมนี่กะเพราควายนะครับผมหรือยี่หร่านะครับเนี่ยต้นยี่หร่าครับผม เนี่ยก็มีอะไรก็จะแนะนำกันไปนะครับมีต้นไม้ปลูกไว้นะครับผมเนี่ยครับพืชสวนครัวครับพร้อมที่จะขยายครับ ครับฮัลโหลมาดามครับผม นะครับ เป็นบราซิลไทยนะครับตัวนี้ครับผมเนี่ยครับกะเพราควายนะครับผม นี่ก็เป็นหูเสือต้นเล็กนะครับผมนี่ เนี่ยครับไปหูเสือ เดี๋ยวนะ โอเคนะครับ ทุกท่านมันเดี๋ยววันหลังมีต้นไม้อะไรเป็นพืชสมุนไพรปลูกไว้ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ คือ ปลูกไว้ครับ ส่วนสรรพคุณเดี๋ยวเพื่อนๆก็หาดูกันนะครับ แต่มีไว้พวกนี้ปลูกไว้ก็คือ อยู่ในครัวเรือนเขาไม่ได้ใช้กันนะครับผม